สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคย คลิปนี้ครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ปี หกสิบสาม ของน้องๆม .หก ข้อที่ สามสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ ขึ้นชื่อว่าตรีโกณไม่ได้แปลว่ายาก เพราะข้อนี้มันง่ายเหลือเกินนะครับ เอาจริงๆดูด้วยตาเปล่าก็ตอบได้ แต่น้องๆไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ นะฮะจำอัตราส่วน sin cos tan ได้ก็ตอบได้แล้วครับนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อนี้กันเลยครับ ข้อ สามสิบสี่ นะครับ น้องๆเขาบอกว่าจากรูปนะ จุด A จุด B จุด C อ่ะครูก๊อบว่าเลยนะฮะ จุด A จุด B จุด C จุด D เป็นจุดตัดของถนน ซึ่งถนนเนี่ยเป็นส่วนของเส้นตรงโดยที่ เอ บี ขนานกับ ซี ดี นะครับ ก็คือเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ การที่เขาบอกมาว่ามันขนานกันเนี่ยเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ ดังรูปกำหนดไซน์มาให้ไซน์คือ สามส่วนห้า cos คือ สี่ส่วนห้า ระยะทางจาก B ถึง C เนี่ยเท่ากับ สี่จุดห้า ก็คือตรงนี้เนาะ สี่จุดห้า กิโลเมตร คำถามคือ ระยะทางจาก A ถึง D คือกี่กิโล ก็คือตรงเนี้ยเส้นเอียงๆตรงเนี้ยครับ นะฮะ ว่าสเละเลยอ่าไม่เป็นไร เอาออกซะ ดูนะฮะ เดี๋ยวครูก๊อบวาดให้ใหม่ เนื่องจากว่าเส้นนี้กับเส้นนี้มันเป็นเส้นขนานกัน ฉะนั้นเวลาเราลาก บี ซี ลงไปแล้วตั้งฉากเนี่ยนะครับ ให้ดูใกล้ๆ ก็แสดงว่าเส้นนี้ เส้นนี้นะ สมมุติว่าเป็น บี ดี มันก็ต้องมีความยาวเป็น สี่จุดห้า ด้วย ถูกไหมฮะ เท่ากับอันเนี้ย โจทย์ตั้งมาให้ งั้นเราโฟกัสที่สามเหลี่ยมนี้นะ A B D โอเคไหม โฟกัสที่สามเหลี่ยมนี้ แล้วมีมุมนี้เป็นมุมฉาก เพราะว่าเส้นแนวนี้ขนานกัน ลากเส้นตั้งฉากให้ขนานกันก็จะยาวเท่ากัน สิ่งที่โจทย์อยากจะรู้ก็คือ เอ ดี คือ x อ่ะ ตรงนี้นะ เอ ดี คือ x น้องๆครับ จำชื่อเรียกของรูปสามเหลี่ยมได้ไหมฮะ อ่า ถ้ามุมเซตามันอยู่ตรงเนี้ย ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เราเรียกว่าข้ามถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้าม ทันไหมฮะ จำเรื่องตรีโกณได้ไหมฮะ sin cos tan ข้ามหมายถึงอะไร ข้ามหมายถึงด้านที่มันอยู่ตรงข้ามมุมเซตานะครับ เขาเรียกว่าด้านตรงข้าม ส่วนด้านที่เป็น เอ บี เนี่ย เขาเรียกว่าด้านประชิดนะฮะ มีข้ามมีชิด ชิดก็หมายถึงด้านที่มันปะทะประชิดกับเซตา อ่า บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ด้าน x เนี่ยมันก็ถือว่าประชิดเซตาเหมือนกันนี่นา ทำไมเราไม่เรียกมันว่าชิด จริงๆแล้วด้าน x เนี่ยมันทำหน้าที่อื่นไปแล้ว มันเป็นด้านที่ตรงข้ามมุมฉาก น้องๆเห็นไหม เขาก็เลยเรียกด้านนี้ว่าฉาก ซึ่งเป็นคำย่อของคำว่าตรงข้ามมุมฉาก โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะมีข้ามชิดฉากมาแล้ว นะ ทีนี้ จำอัตราส่วนไซน์ได้ไหมครับ ว่ามันคือด้านไหนต่อด้านไหน อันนี้อธิบายตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ เนื่องจากว่าไซน์เซตาเนี่ยนะครับ อันนี้ความรู้พื้นฐานเลย มันจะต้องเท่ากับความยาวของด้านตรงข้าม หารด้วย ด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือที่เราเรียกว่าไซน์เท่ากับข้ามฉาก จำได้ไหมฮะ ไซน์เท่ากับข้ามฉาก อ่ะ เขียนให้ละเอียดนะ ข้ามหมายถึง ตรงข้ามกับเซตา ฉากหมายถึง ด้านที่มันตรงข้ามกับมุมฉากนะครับ โอเคนะฮะ ดังนั้นไซน์เซตาเท่ากับข้ามฉาก ถ้าครูก๊อบแทนค่าลงไป ข้ามมันก็คือ สี่จุดห้า ถูกไหมฮะ ฉากมันก็คือ x ตัวที่เราจะหา ในขณะที่โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าไซน์เซตามันคืออัตราส่วน สามต่อห้า ถ้าอย่างนั้นครูก๊อบก็เขียนตรงนี้ว่า สาม ตรงนี้ว่า ห้า ทันไหม อ่า นะฮะ เขียนตรงนี้ว่า สาม ตรงนี้ว่า ห้า ก็จะทำให้เราได้สมการติดตัว x ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราย้ายตัว x มาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ย้าย ห้า เนี่ยไปคูณกับ สี่จุดห้า แล้วก็ย้าย สาม ไปหารข้างล่าง ทันไหม สลับบนไปล่างล่างไปบน อ่า แล้วก็คิดเลขนะครับ น้องๆก็คิดเลข เอา สี่จุดห้า หารด้วย สาม มันจะได้ หนึ่งจุดห้า ไหม ใช่ไหมครับ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า แล้วก็เอา ห้า คูณกับ หนึ่งจุดห้า มันจะได้ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นข้อสอบอัตนัยก็เลยต้องตอบว่า เจ็ดจุดห้าศูนย์ ถูกไหมฮะ ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ได้ประมาณนี้ พอเข้าใจไหม อันนี้อธิบายจากเบสิกพื้นฐานเลย โอเค อ่ะ ทีนี้น้องๆดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นวิธีคิดที่เร็วขึ้นกระชับขึ้น ไม่อยากจะเรียกว่าวิธีลัด เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลัดอะไร แต่มันเร็วๆนะฮะ คือสามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า เนี่ย น้องๆเคยเรียนมา ใช่ไหม ใครที่เรียนสายวิทย์ด้วยเนี่ยยิ่งเจอบ่อยเลย สามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า เนี่ย มักจะเจอในฟิสิกส์นะ อ่า อันนี้ สาม อันนี้ สี่ อันนี้ ห้า เขาจะบอกมาเลยว่ามุมเนี้ยเป็นมุม สามสิบเจ็ด เป็นอัตราส่วนมาตรฐาน ถ้าใครจำสามเหลี่ยมนี้ได้นะครับ ทำข้อนี้จะเร็วมาก เพราะมันคือรูปเดียวกัน โดยที่มันมีด้านหนึ่งเป็น สาม ด้านหนึ่งเป็น สี่ ด้านหนึ่งเป็น ห้า ครูก๊อบรู้ได้ไง ก็นี่ไงฮะ เขาบอกมาว่าไซน์มันคือ สามต่อห้า เห็นไหม เนี่ยใช่ป่ะ ข้ามคือ สาม ฉากคือ ห้า แสดงว่าอีกด้านหนึ่งคือ สี่ อ่ะ อันนี้รูปมาตรฐานเลย ทีนี้เราจะแปลงยังไงให้รูปนี้เนี่ยมันกลายเป็น สามเนี่ยกลายเป็น สี่จุดห้า ก็เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาให้มา สี่จุดห้า ถ้าน้องๆจำรูปนี้ได้ หาเลขมาคูณกับสามแล้วให้ได้ สี่จุดห้า และคูณไปเลยสามด้าน แสดงว่ามันคูณด้วย หนึ่งจุดห้า ถูกไหม คูณด้วย หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณตัวเนี้ยด้วย หนึ่งจุดห้า เราก็จะได้ละ สี่จุดห้า ตรงนี้ก็เป็น เจ็ดจุดห้า รู้ข้างบนด้วยว่าเป็น หก ทั้งๆที่มุมนี้เป็นมุมเซตา เซตาเรายังรู้อีกว่าเป็นมุม สามสิบเจ็ด ถ้าน้องๆจำรูปแรกได้นะครับ มันจบแล้ว มันจบตรงที่ตอบไปเลยว่า x คือ เจ็ดจุดห้า เห็นไหม เอ ดี ยาว เจ็ดจุดห้า วิธีที่เขียนไว้วิธีที่สองข้างล่างเนี่ยนะครับ วิธีข้างล่างเนี่ยมันคือวิธีที่ใช้บ่อยมาก ครูก๊อบใช้ในการทำโจทย์ onet ทุกปี ทุกปีต้องได้ใช้อะนะฮะ สาม สี่ ห้า หนึ่ง รูทสาม อ่า หนึ่ง รูทสาม สอง ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่ง รูทสอง เป็นสามเหลี่ยมที่มันต้องใช้อะในแต่ละปีนะครับ แล้วข้อสอบ onet เนี่ยยิ่งทำยิ่งง่ายในแต่ละปีช่วงหลังๆเนี่ย หก หนึ่ง ก็ง่ายและ หก สอง ง่ายกว่า หก สาม ง่ายสุดเลยนะครับ หก สี่ ก็ไม่น่าจะยาก แต่ให้ระวังนะ ปี หก สาม รู้สึกเนี่ยที่กำลังเฉลยอยู่เนี่ยปีเนี้ยรู้สึกว่าข้อสอบอัตราส่วนตรีโกณมันออกไม่เยอะไม่ยากไม่ลึก เพราะฉะนั้นในปี หกสี่ เตรียมรับมืออัตราส่วนตรีโกณไว้ด้วยนะครับ บางทีมันมีวงกลมมีสามเหลี่ยมในวงกลม นะฮะหรือสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยม เตรียมรับมือไว้ให้ดีๆนะครับ onet ในอดีตยากกว่านี้ ตอนนี้ onet กำลังง่าย เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดไปครับ ซ้อมให้เต็มที่เอาคะแนนเต็มร้อยมาให้ได้ นะ โอเค ข้อ สามสิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณนะครับ ซึ่งจบข้อไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่เยอะหรอก อธิบายให้สองวิธีด้วยนะครับ ไปฝึกซ้อมกันนะ เอาละครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดแชร์เก็บไว้ดูด้วย เอาไว้ใกล้ๆสอบนะครับ จะได้เอามาดูซ้ำได้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูช่วงแรกที่ผ่านมาให้ย้อนไปดูนะครับ ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สามสิบสาม เนี่ยมีไว้หมดแล้วนะฮะ ขอให้ไปย้อนดูให้ครบ จะได้เตรียมตัวสอบปีถัดไปได้อย่างมั่นใจ สำหรับข้อนี้ จบแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ